สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ใต้เงาไม้ที่ไม่เคยมีแดดส่องถึง มีเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าเล่าจนจบ ความตายบางอย่างไม่ได้มาพร้อมเสียงร้อง แต่มาเงียบๆพร้อมเงาที่คุณไม่รู้ตัวว่าเดินตามคุณอยู่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ใต้ร่มเงาความตาย ซีรีส์สยองขวัญที่จะพาคุณไหลลึกลงไปในรากของความกลัว เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะเมื่อเรื่องราวเริ่มต้นเงาจะเริ่มขยับ ตอนที่1เสียงกระซิบจากศาลเก่า อย่าท้าทายสิ่งที่ไม่เห็น เพราะมันอาจมองคุณอยู่ก่อนแล้ว ทางเข้าป่าต้องห้าม เฮ้ยไอปอ มึงแน่ใจนะว่าที่นี่มันแค่ศาลร้างธรรมดา ธรรมดาเฮียไรล่ะบอกแล้วว่าที่นี่เคยมีคนหายคนบ้าคนตาย ปอตอบอย่างตื่นเต้นพลางยกกล้องขึ้นเตรียม วีล็อก กลุ่มวัยรุ่น5คน ปอหัวกลุ่ม กล้าสายลุย ไนท์ตัดต่อ มิ้นสาวสายลุย และเบสเนิร์ดขี้กลัว รวมตัวกันในวันหยุดเพื่อเดินทางไปยังศาลเจ้าร้างกลางป่าแก่งสายเหนือสถานที่ที่มีข่าวลือมาหลายสิบปีว่ามีบางสิ่งเฝ้าอยู่ ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าพูดถึงศาลนี้ ตรงๆพวกชาวบ้านเรียกมันว่าศาลเงา เพราะในรูปถ่ายเก่าๆมักจะเห็นเงาคล้ายคนยืนอยู่ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย เอาวะไปให้สุดแล้วหยุดที่ดราม่า กล้าพูดก่อนจะหัวเราะแล้วเดินนำเข้าไปในป่า เสียงนกร้องจางหายไปทีละน้อย สิ่งที่มาแทนคือเสียงกระซิบเบาๆที่ไม่รู้มาจากไหน ศาลที่ไม่มีเจ้าที่ หลังจากเดินลึกเข้าไปในป่ากว่า3 ชั่วโมงพวกเขาก็มาถึง มันคือศาลไม้เก่าแก่ที่ทรุดโทรมและมีเถาวัลย์พันรอบคล้ายถูกปล่อยทิ้งมานานหลายสิบปีแต่ประหลาดตรงที่มีข้าวของเซ่นไหว้ใหม่ๆวางอยู่ ข้าวปากหม้อ ดอกไม้สด เทียนที่ยังไม่ดับสนิท เหมือนมีคนเพิ่งมาไหว้เมื่อกี้เลยว่าเบสพูดเสียงสั่น โหหรือเจ้าที่เขายังอยู่จริงๆ มิ้นแซวกล้า ไม่มีอะไรทั้งนั้นและเดี๋ยวดูกูจะเตะให้ศาลพังแม่งเลย กล้าหัวเราะแล้วเดินเข้าไปเตะเสาศาลอย่างแรง เสียงเปรียดังลั่นไม้เก่าหักลงเศษศาลพังคลืนลงกับพื้น แล้วเสียงรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนถูกกลืนหายไปในวินาทีนั้น กล้ายืนตัวแข็งมือสั่นเขาหันมาช้าๆแล้วพูดเสียงแผ่ว พวกมึง ได้ยินเสียงนั้นไหม เสียงอะไร ปอถาม เสียงคนพูดในหัวกูว่ากูไม่ให้มึงออกไปแล้ว คืนแรกกับเสียงกระซิบ พวกเขาตั้งแคมป์ห่างจากศาลออกมาเล็กน้อย เพื่อความปลอดภัยแม้จะรู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ยังคิดว่านี่เป็นแค่บรรยากาศป่าที่หลอกให้จิตหลอน กลางดึก ปอสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินรอบเต็นท์ เบสลืมตาเพราะเสียงกระซิบเบาแค่หูเดียวเหมือนมีใครพูดว่าตื่นสิ ตื่นมาดูเขาสิ มิ้นฝันเห็นผู้หญิงผมยาวลากศพกล้าเข้าไปในป่าไนท์นอนนิ่งไม่ขยับแต่ปากพึมพำบางอย่าง พอรุ่งเช้า กล้าหายตัวไปเหลือแค่กล้องโกโปรวางอยู่หน้าศาล ในคลิปกล้านั่งคุยอยู่กับใครสักคนที่ไม่ปรากฏในภาพและหัวเราะคิกคักเหมือนคนเสียสติ กูชอบเสียงมึงนะมันเหมือนแม่กูเลย กลับแต่ไม่เหมือนเดิม พวกเขารีบตามหากล้า เจอเขานั่งนิ่งอยู่ที่ศาลเดิมดวงตาแดงก่ำมือมีรอยเล็บจิกแน่น เขาพูดเสียงเรียบว่า กลับไปไม่ได้แล้ว พวกมึงก็เหมือนกัน มันทำเครื่องหมายไว้แล้ว พวกเขาตัดสินใจออกจากป่าอย่างรวดเร็ว โดยลากกล้าไปด้วยทั้งกลุ่มไม่มีใครพูดอะไรตลอดทางกลับ หลายวันต่อมา ไนท์กำลังตัดต่อคลิปเพื่ออัพลง YouTube พอซูมดูเฟรมที่ศาล ก็พบว่ามีผู้หญิงในชุดไทยหน้าซีดยืนอยู่เบื้องหลังพวกเขาทุกคน บางเฟรมยิ้ม บางเฟรมยกนิ้วชี้มาที่กล้อง และคอมเมนต์แรกใต้คลิปเมื่อโพสต์ขึ้น YouTube คือจากผู้ใช้ที่ไม่มีชื่อว่า เส้นไม่พออย่าเพิ่งกลับออกมา เพราะพวกแกยังไม่ลงชื่อที่ศาลเลย ตอนที่2บ้านเลขที่ 99/9 บางบ้านไม่ใช่แค่มีผีอยู่แต่บ้านนั้นคือผีทั้งหลัง ย้ายเข้าบ้านใหม่ ทำไมถึงได้ราคาถูกขนาดนี้วะ ก็เจ้าของเก่าบอกย้ายไปต่างประเทศไงบ้านก็รีบขาย อิงหญิงสาววัย 28 ปีพร้อมพ่อแม่และหลานชายวัย 6 ขวบชื่อ ตั้มย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังหนึ่งในต่างจังหวัด บ้านเดี่ยว2ชั้นสภาพดีราคาถูกเหลือเชื่อที่ตั้งอยู่ลึกจากถนนหลัก บ้านเลขที่ 99/9 ฟังดูน่ารักแต่กลับมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เพื่อนบ้านข้างเคียงมองด้วยสายตาประหลาดทุกคนดูอยากพูดแต่กลับไม่กล้าบอก ยกเว้นยายแก่หลังบ้านที่เดินมาพูดเบาๆกับอิงว่า ย้ายออกให้ได้ก่อนถึงคืนที่3นะลูกอย่าให้ต้องอยู่ครบ3คืนเด็ดขาด คืนแรกเสียงใต้บันได คืนแรกผ่านไปพ่อแม่อิงเข้านอนเร็วอิงดูซีรีส์อยู่ข้างล่าง ส่วนตั้มนอนหลับอยู่บนห้อง ระหว่างดูโทรทัศน์เสียงตุบตุบตุบดังขึ้นจากใต้บันได อิงลุกไปเปิดไฟดูไม่มีอะไร แต่พอเธอหันกลับเสียงกรอบแกรบดังจากตู้เก็บของใต้บันไดอีกครั้ง เมื่อเปิดตู้พบเพียงตุ๊กตาไม้เก่าๆตัวหนึ่ง แต่มันนั่งอยู่ในมุมเหมือนมองออกมา พออิงปิดประตูกล้องหน้าบ้านที่ติดไว้ดูหลานจับภาพเด็กชายคนหนึ่งเดินผ่านลานบ้าน แล้วหายไปตรงประตูอย่างไม่มีร่องรอย คืนที่สองเสียงเคาะที่ประตู คืนนั้นฝนตกหนักไฟดับทั้งหมู่บ้าน อิงเดินลงมาข้างล่างเพื่อลงไปเช็คเบรกเกอร์แล้วได้ยินเสียงเคาะประตูทีละเบาแล้วดังขึ้นเรื่อยๆ ก็ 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 เสียงเด็กหัวเราะแว่วมาในเงามืด เธอเดินกลับขึ้นมาบนห้องเห็น ตั้มนั่งอยู่หน้าประตูห้องนอนพูดว่า ป้าเด็กข้างล่างเขาอยากเล่นด้วย เมื่ออิงเปิดประตูลงไปข้างล่าง พบว่าทุกห้องเปิดประตูเองทั้งๆที่ล็อกไว้ เสียงหัวเราะดังขึ้นทุกทิศทาง จนแม่ของอิงต้องตะโกนบทสวดมนต์จนไฟฟ้ากลับมา พอไฟมา ทุกอย่างเงียบสนิท แต่ในมือของตั้มมีตุ๊กตาไม้จากใต้บันได ซึ่งไม่มีใครเอาให้ คืนที่สามห้ามให้ครบ ยายข้างบ้านพยายามเตือนอีกครั้งว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านสำหรับกักวิญญาณไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของคนเป็นพวกเจ้าของเดิมเส้นไม่พอมันเลยหลุดออกมา ถ้าอยู่เกินคืนที่สามครบ พวกมันจะเลือกใครสักคนในบ้าน แล้วทำให้กลายเป็นเจ้าของคนต่อไป อิงตัดสินใจจะพาทุกคนออกจากบ้านทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่พอตี 2ตั้มหายตัวไป เสียงหัวเราะของเด็กดังก้องทั่วบ้านเงาเล็กๆวิ่งผ่านหน้าต่างทีละบาน ทั้งบ้านกลายเป็นเขาวงกตประตูทุกบานพาไปยังห้องเดิมๆไม่มีใครหาทางออกได้ สุดท้ายพวกเขาพบร่างของตั้มยืนอยู่ใต้บันได มีเงาดำขนาดใหญ่ยืนคร่อมเขาอยู่ด้านหลัง เมื่อพ่อแม่อิงท่องบทสวดและเผาตุ๊กตาไม้ เสียงแหลมดังสนั่นราวกับสิ่งที่อยู่ในบ้าน ดิ้นหนีไปทั่วทุกทิศ รุ่งเช้าทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม บ้านดูสะอาดและไม่มีร่องรอยของความวุ่นวาย แต่มีสิ่งเดียวที่ไม่เหมือนเดิม บ้านเลขที่ 99/9 ได้เปลี่ยนไปเป็น9 เศษ9ส่วน10 เหมือนบ้านที่พวกเขาเคยอยู่ไม่เคยมีอยู่จริง และในกล่องจดหมายมีจดหมายลึกลับแผ่นหนึ่งเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่รับช่วงต่อ เดี๋ยวคนถัดไปก็จะมาเอง ตอนที่3ห้องเช่าหลังตลาด เสียงเท้าไม่เคยหลอกใครมันมักบอกว่าใครกำลังมาใกล้ ห้องเช่าราคาถูกเกินจริง ห้องเช่าราคาเดือนละ 1,000 บาท เดินไปมหาลัยแค่ 5 นาทีอยู่หลังตลาดเก่าไม่มีค่ามัดจำ เมนิสิตปี 3ย้ายเข้ามาอยู่ห้องเช่าหมายเลข1 เศษ3ส่วน1ในซอยเล็กๆที่เงียบอย่างผิดปกติ ห้องอยู่ชั้น2ของตึกไม้เก่าฝุ่นหนาแต่เจ้าของห้องดูรีบยัดกุญแจให้ อยู่ได้แต่ห้ามเปิดประตูตอนกลางคืนเด็ดขาดและอย่าตอบโต้เสียงอะไรทั้งนั้น เมย์คิดว่าเจ้าของบ้านคงแค่หลอกให้น่ากลัวเลยไม่ใส่ใจ แต่ในคืนแรก เธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเดินจากทางเดินด้านหน้า กึกกึกกึก เสียงเหมือนคนใส่รองเท้าหนังก้าวอย่างช้าๆหน้าประตูห้องเธอเอง เสียงเดินที่เดินไม่หยุด คืนต่อมาเสียงเดิมกลับมาอีก แต่ครั้งนี้มันไม่หยุดที่หน้าห้อง มันเดินวนรอบห้อง ทั้งที่ห้องอยู่ชั้นสอง เมย์แน่ใจว่าไม่มีใครเดินบนขอบตึกได้แน่แต่เสียงฝีเท้าดังรอบตัวเดินวนไปวนมาเหมือนสัตว์นักล่าเธอเปิดประตูหน้าห้องเพื่อจะพิสูจน์แต่ไม่มีใครแค่ทางเดินมืดๆและอากาศเย็นชื้น พอหันกลับเข้าห้อง ตุ๊กตาผ้าเก่าที่เธอซื้อมาจากตลาดเก่าขยับท่าทางโดยที่เธอไม่ได้แตะต้อง และมีกระดาษใบหนึ่งสอดใต้ประตูเขียนว่า กลับเข้าไปในห้องซะก่อนที่มันจะเข้าใจว่าเธออยากเล่นด้วย ห้อง1/3ประตูที่เปิดเองทุกคืน ห้องข้างๆคือ1/3ถูกล็อกไว้ตลอดไม่เคยมีใครออกมาแต่ทุกคืนเวลา 2:44 น.ประตูจะเปิดเอง เมย์แอบสังเกตผ่านรูประตูและเห็นเงาคล้ายเด็กยืนอยู่ในห้องนั้น ไม่เคยออกมาแต่ยิ้มกลับมาทุกครั้ง คืนนั้นเองเมย์ฝันว่าเดินเข้าไปในห้อง1/3แล้วพบว่า ในนั้นไม่มีพื้นมีแค่หลุมลึก ที่มีเสียงกระซิบจำนวนมากดังขึ้นมาจากข้างล่าง มานี่สิอย่าอยู่คนเดียวเลยมันเหงานะ เมื่อเธอตื่นขึ้นในเช้า พบว่ากุญแจห้อง1/3วางอยู่หน้าห้องเธอเอง ค่ำคืนสุดท้ายในห้องที่ไม่ควรอยู่ เมย์เริ่มจะย้ายออกแต่คืนสุดท้ายก่อนเก็บของ เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่หนึ่งคู่แต่เป็นหลายคู่เดินวนอยู่รอบห้อง บางเสียงวิ่งชนกำแพงบางเสียงตะโกนชื่อเธอเมเปิดให้กูหน่อยเมกูเจ็บกูตายอยู่ตรงนี้ เมหลับตาแน่นนั่งพิงกำแพงจนเช้า เช้าวันถัดมาเจ้าของห้องมาหาเธอพร้อมกับสีหน้าตกใจ เมื่อคืนนี้เธอไม่เปิดห้องใช่ไหม ใช่ค่ะเสียงมันหลอกหนูตลอด ดีแล้วเพราะเมื่อคืนคือครบรอบ7 ปีที่นักศึกษากลุ่มหนึ่งเคยตายที่นี่เพราะเล่นท้าผีกันในห้อง1/3เจ้าของห้องบอกว่าไม่มีใครเช่าห้องนี้ได้เกิน3 คืนโดยไม่เป็นอะไร และห้อง1/3ถูกปิดตายตั้งแต่เหตุการณ์นั้น ไม่มีใครมีกุญแจยกเว้นเขาแต่เมมีกุญแจอยู่ในมือจริงๆเมย้ายออกวันนั้นทันทีแต่เธอบอกเสมอว่าบางคืนเสียงฝีเท้าเหล่านั้นยังตามมาถึงห้องใหม่ของเธออยู่ ตอนที่ 4 โรงเรียนที่ไม่มีใครจบ บางห้องเรียนไม่เคยสร้างมาเพื่อการศึกษาแต่มันถูกสร้างมาเพื่อการสังเวยครูใหม่กับห้องต้องสาป คุณครูขวัญได้รับการบรรจุเป็นครูอัตราจ้างครั้งแรกในชีวิตในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งบนดอยชื่อบ้านผานิรันดร์ โรงเรียนเล็กๆที่แวดล้อมด้วยป่าและหมอก ครูใหญ่ให้เธอสอนห้องป.6/2 เป็นห้องที่ไม่มีครูคนไหนอยู่ได้นาน ขวัญรู้สึกแปลกตั้งแต่วันแรกห้องเรียนเงียบกว่าห้องอื่นนักเรียน12 คนไม่พูดไม่เล่นไม่มีเสียงหัวเราะ และที่มุมห้องมีกล่องไม้เล็กๆคลุมผ้าขาววางไว้เหมือนห้ามแตะต้อง เด็กคนหนึ่งบอกเธอว่า ถ้าครูอยากสอนจนจบเทอม ห้ามเปิดกล่องนั้นเด็ดขาด เรื่องเล่าของห้องป.เศษ6/2ขวัญเริ่มสังเกตว่าเด็กในห้องเริ่มหายไปทีละคนทุกสัปดาห์ ครูคนอื่นพูดแค่ว่าเด็กคนนั้นย้ายโรงเรียน แต่เด็กในห้องกลับพูดว่า เขาไปอยู่ข้างกล่องแล้วครับครู เธอเริ่มค้นบันทึกของโรงเรียนพบว่าในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาห้องป.เศษ6/2ไม่เคยมีนักเรียนจบครบชั้นเลย ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนเปิดกล่องแรก แต่ทุกปีเมื่อถึงเดือนที่ 8 กล่องนั้นจะเปิดเอง และเมื่อเปิดหนึ่งคนจะหายไป ขวัญพยายามถามครูใหญ่แต่เขาพูดเพียงว่า กล่องนั้นไม่ใช่ของโรงเรียน มันเป็นของที่นี่ตั้งแต่ก่อนสร้างโรงเรียนแล้ว กล่องที่เปิดเองในคืนฝนตก คืนหนึ่งฝนตกหนักขวัญเข้าเวรนอนเฝ้าโรงเรียน เวลาตี 3มีเสียงคนเดินอยู่ในห้องเรียน เธอลงไปตรวจพบประตูห้องป.เศษ6/2เปิดอยู่ ในห้องมีแค่กล่องผ้าขาวกลางห้อง แต่ผ้าถูกเปิดออก เธอเดินเข้าไปมองในกล่องพบว่าในนั้นไม่มีอะไรเลย แต่รู้สึกว่ามีสายตามองมาจากข้างใน ทันใดนั้นประตูห้องปิดเองและเสียงเด็กหลายคนเริ่มพูดพร้อมกันว่า ครูเปิดเองนะ ครูต้องอยู่แทนพวกเราแล้ว เธอกรีดร้องและหมดสติ นักเรียนที่ไม่มีตัวตน วันรุ่งขึ้นขวัญตื่นขึ้นในห้องพยาบาลครูใหญ่ และชาวบ้านบอกว่าเธอล้มป่วยกลางดึกไม่มีใครรู้ว่าเธอเข้าไปที่ห้องป.เศษ6/2ได้อย่างไร เพราะประตูถูกล็อกจากด้านนอก เมื่อเธอกลับไปตรวจสอบรายชื่อนักเรียนในห้อง พบว่าไม่มีรายชื่อเด็กคนไหนในห้องป.เศษ6/2อยู่ในระบบเลย ไม่มีเอกสารไม่มีแฟ้มไม่มีบันทึกการเข้าเรียน เธอไปถามเด็กในห้องอื่นทุกคนบอกว่า ห้องนั้นไม่มีอยู่แล้วครับโรงเรียนมีแค่ห้องเดียวป.เศษ6/1ขวัญเดินกลับไปยังห้องป.เศษ6/2อีกครั้งแต่พบว่า ตรงนั้นเป็นห้องเก็บของร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่น และในนั้นมีกล่องไม้คลุมผ้าขาววางอยู่กลางห้องเหมือนรอใครสักคนเปิดอีกครั้ง ตอนที่ 5 หลอนซ้อนหลอนหลงในฝัน ในฝันเขาตายซ้ำๆแต่รอยแผลกลับอยู่บนตัวจริงๆ แล้วเขาจะตื่นได้อีกครั้งไหม ฝันซ้ำที่เริ่มแปลก แม็กชายหนุ่มวัย 30 ทำงานฟรีแลนซ์กลางคืนเขามักนอนดึก และช่วงหลังเริ่มมีฝันแปลกๆ ในฝันเขามักเดินหลงเข้าไปในบ้านร้าง ทุกครั้งจะจบด้วยการถูกฆ่าด้วยวิธีที่แตกต่างกัน บางทีถูกแทงบางครั้งโดนเผาหรือไม่ก็จมน้ำ เขาสะดุ้งตื่นทุกครั้งตรงจังหวะที่ตาย แรกๆก็คิดว่าเป็นแค่ฝันร้ายธรรมดาจนวันหนึ่ง หลังฝันว่าถูกกรีดแขนด้วยมีด เขาตื่นขึ้นมาพร้อมรอยแผลเป็นจริงๆที่แขน แม็กเริ่มกลัวและพยายามไม่หลับ วนอยู่ในฝันที่ไม่ตื่น เขาเริ่มนอนน้อยและเสพกาแฟแทนข้าวแต่ความเครียดทำให้เขาเผลอหลับอีกครั้ง คราวนี้ฝันต่อจากครั้งก่อน บ้านร้างในฝันเริ่มมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น มีบันไดหัก ห้องหนึ่งมีเสียงเด็กร้อง กระจกทุกบานไม่สะท้อนภาพเขา เขาเริ่มเจอผู้หญิงหน้าขาวซีดที่จะปรากฏตรงจุดเดิมทุกคืน เธอพูดแค่ว่า ถ้ายังไม่เซ่นให้ครบก็ออกไม่ได้ ในโลกจริงเขาเริ่มมีรอยขีดข่วนบนร่างเพิ่มขึ้นทุกเช้า ไม่มีใครเชื่อเขาทุกคนคิดว่าเขาทำตัวเอง ตื่นมาในฝันที่ไม่ใช่โลกจริง คืนหนึ่งแม็กตื่นขึ้นในห้องนอนตัวเอง แต่ห้องมันคล้ายบ้านของเขาไม่เหมือนซะทีเดียว เขาพบว่าโลกภายนอกเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีแสงอาทิตย์ แม้แต่นาฬิกาก็หยุดเดิน เมื่อเปิดประตูบ้าน เขากลับไปโผล่ที่บ้านร้างในฝันอีกครั้ง ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาติดอยู่ในลูปฝัน และไม่สามารถแยกความจริงกับฝันออกจากกันได้ ตื่นสุดท้ายหรือไม่มีวันตื่น แม็กเริ่มพยายามจบฝันโดยการกลับไปที่จุดเริ่มต้นทุกครั้ง เขาพบหนังสือเล่มหนึ่งในบ้านร้างซึ่งมีข้อความว่า ผู้ที่ถูกเลือกจะอยู่ระหว่างตื่นกับฝัน ถ้าไม่เส้นพอจะถูกทิ้งให้อยู่ในนั้นตลอดไป หน้าในหนังสือมีชื่อคนอื่นที่หายไปจากโลกจริง ทั้งหมดเป็นผู้ที่เคยฝันแบบเขา ชื่อสุดท้ายคือชื่อของเขา แม็กพยายามฆ่าตัวเองในฝันเพื่อออกจากลูป เขากระโดดจากหน้าต่างบ้านร้าง แล้วตื่นขึ้นในโรงพยาบาล พยาบาลบอกว่าเขาถูกพบหมดสติในบ้านร้างกลางป่า โดยไม่มีใครรู้ว่าเข้าไปได้อย่างไร ในมือเขายังถือหนังสือเล่มนั้นอยู่ และบนหน้าสุดท้ายมีชื่อใหม่เพิ่งปรากฏขึ้น ขวัญโรงเรียนบ้านผานิรันดร์ตอนที่ 6 พิธีกรรมสุดท้าย ไม่มีใครรอดจากเงาที่ตามมาได้ เว้นแต่จะมีคนแทนที่ กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ปอจากศาลเก่า อิงจากบ้าน9เศษ9ส่วน9เมจากห้องเช่า ครูขวัญจากโรงเรียน และแม็กจากฝัน ต่างคนต่างเคยเผชิญสิ่งลี้ลับในมุมของตนเอง แต่ทั้งหมดได้รับจดหมายพร้อมกันคนละใบจะหน้าว่า คืนเดือนดับจงกลับไปที่ต้นเงาณศูนย์กลาง พร้อมภาพของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ทุกคนคุ้นหน้าทั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาต่างตัดสินใจไปเพื่อหวังหาคำตอบ เมื่อถึงจุดนัดพบในป่าลึกกลับพบว่า สถานที่ตรงนั้นคือศาลเก่าที่พังไปแล้วในตอนที่หนึ่ง แต่ตอนนี้ศาลกลับมาสมบูรณ์ และต้นไม้ข้างศาลกลายเป็นต้นไม้ยักษ์ย้ายที่มีเงาลงมาคลุมทั้งลาน ความจริงที่ซ่อนอยู่ ภายในศาลมีหญิงชราใส่ผ้าขาวรอพวกเขาอยู่เธอแนะนำตัวว่าข้าเป็นผู้ดูแลรอยต่อระหว่างโลกนี้และสิ่งที่พวกเจ้าเรียกว่าผี เธอเล่าว่า แต่ละคนถูกเลือกเพราะสัมผัสพลังเงาจากพื้นที่ต้องสาป ทั้ง6สถานที่ศาลเก่า บ้าน9เศษ9ส่วน9ห้องเช่า โรงเรียนฝัน ลูป คือจุดผนึกวิญญาณที่ต้องมีเส้นเป็นประจำ หากไม่มีใครเส้น เงาเหล่านั้นจะไหลทะลักเข้ามาในโลกคนเป็น และคืนนี้พิธีเส้นจะครบกำหนด ใครคนหนึ่งจะต้องเป็นเจ้าพิธี และอีกคนจะต้องกลายเป็นของเส้นสุดท้าย พิธีเริ่มต้นเงาเริ่มเลือก เมื่อเริ่มพิธี แสงหายไปจากท้องฟ้า ศาลกลายเป็นโลกกึ่งฝัน วิญญาณจากทั้งห้าเรื่องก่อนหน้าเริ่มปรากฏ พวกเขาเห็นตั้มเด็กจากบ้าน9เศษ9ส่วน9เห็นเด็กในห้องเช่า เห็นเงาในฝันของแม็ก เห็นนักเรียนจากห้องปเศษ6ส่วน2และกล้าที่เสียสติจากศาล เดินวนรอบตัวพวกเขาเหมือนรอให้เลือกเหยื่อ หญิงชราบอกว่า ใครคนหนึ่งจะต้องยอมอยู่แทนวิญญาณพวกนี้ตลอดไป มิฉะนั้นเงาจะไม่หยุดแค่6จุดอีกต่อไป เกิดการถกเถียงความหวาดกลัวความรู้สึกผิด แม็กเสนอจะยอมเสียสละเพราะเขาเคยอยู่ในลูปนั้นมาก่อนแล้ว แต่ปอกลับพูดว่า กูเป็นคนเริ่มด้วยความล้อเล่นที่ศาล กูควรเป็นคนจบมัน บูชายัญสุดท้าย ขณะที่เงาทั้งหมดแผ่คลุมศาล ปอกก้าวเข้าไปในกล่องไม้กลางศาลพร้อมพูดว่า ไม่ต้องมีใครต้องตามมาอีกแล้ว กูจะปิดมันตรงนี้ หญิงชราเริ่มสวดบทปิดพิธี เสียงกรีดร้องเสียงร้องไห้ของวิญญาณดังขึ้นรอบศาล ไฟจากเทียนดับไปทีละดวง สุดท้าย ศาลพังลงพร้อมเสียงฟ้าร้อง ปอหายไปพร้อมกับเงาทุกเงาที่วนอยู่ หญิงชราพูดคำสุดท้ายว่า มันจะสงบจนกว่าจะมีคนเปิดศาลอีกครั้ง หลายเดือนต่อมา มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหม่ถือกล้อง วีล็อก เดินทางเข้าป่ามาด้วยเสียงหัวเราะ หนึ่งในนั้นพูดว่า ศาลอะไรนะ เงาเงาเหรอ เอาวะไปลองของกัน เสียงกระซิบเริ่มดังเบาๆ กล้องหันไปเจอเงาผู้หญิงหัวห้อยยืนยิ้มมุมจอ เราอาจหนีจากผีได้แต่หนีจากสิ่งที่เราทำไม่ได้ คุณยังคิดอยู่ใช่ไหมว่ามันแค่เรื่องแต่ง แต่คนที่เคยได้ยินเสียงนั้นบอกว่ามันตามเขากลับบ้าน ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มีบางอย่างมองคุณอยู่จากมุมห้อง แนะนำว่าอย่าหันไปมอง เพราะมันอาจมองกลับมา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดกระดิ่งไว้ เพราะความกลัวไม่เคยบอกล่วงหน้าว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แล้วพบกันในตอนต่อไปใต้ร่มเงาความตาย